สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube เม้งเล่นเกมครับขอต้อนรับเพื่อนเข้าสู่การจำลองแมตช์ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกฮะประจำฤดูกาล 2023 ถึง 2024 ผ่านระบบ AIFC 24 ใน PlayStation 5 วันนี้เป็นการพบกันระหว่างลิเวอร์พูลครับเปิดบ้านแอนฟิลด์ต้อนรับการมาเยือน ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก่อนที่จะไปรับชมบรรยากาศนั้นฝากเพื่อนๆที่รับชมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง YouTube เม้งเล่นเกมด้วย ผู้ตัดสินเป่านกหวีดเริ่มการแข่งขันครับเป็นฝั่ง ลิเวอร์พูลได้เคลียร์บอลบุกจากขวาไปซ้ายวันนี้ลิเวอร์พูลมาชุดสีแดงส่วนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาชุดสีเขียวขาวฮะเสื้อลาย ก็ เป็นการจำลองแมตช์ขึ้นมาให้เพื่อนๆรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับผม FC ทั้งสองทีมคู่นี้ชอบทีมไหน เชียร์ทีมไหนเม้นกันเข้า คอมเมนต์กันเข้ามาครับจังหวะนี้ของลิเวอร์พูลแม็กอลิสเตอร์ได้ยิงติด บอลเบาเกินไปครับเข้ามือโอนาน่า เริ่มมาไม่ถึง3นาทีเป็นลิเวอร์พูลครับได้ มีโอกาสยิงไปแล้วครับรายชื่อ line up ด้านล่างฮะ
Starts with Andy Robertson in the fullback positions. Luis Diaz plays with Mohamed Salah in the
เพื่อนที่ติดตามช่องเราคู่นี้เชียร์ทีมไหนคอมเมนต์กันเข้ามาได้ครับจังหวะนี้วันบิสก้าฝั่งขวาเติมมา ที่แอนโทนี จ่ายไปให้อิเล็กเซนตรงกลางอิเล็กเซนลองยิงไกล super save อิเล็กซอนเบเกอร์ฮะ ทักทายกลคนละหนึ่งครั้งครับเตะมุมครั้งแรกของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดโดยบรูโน่แฟร์นันเดส นี่สนามในแอนฟิลด์ท้องฟ้าแจ่มใสครับ ลูกเตะมุม เล่นสั้นจ่ายไปที่แอนโทนีจ่ายไปแรดฟอร์ดในกรอบเขตโทษลินเดเลิฟเติมมา บอลยังอยู่ลินเดเลิฟยิงติด รัสมุนฮอยลุนโดนกับอาโนมงย้อนกลับมาคริสเตียนเล็กเซนคริสเตียนอีเล็กเซน ไม่ผ่านโซบอสซี่ ที่ดาวินนูเนสแม่ลิเวอร์พูลสวนกลับมาที่โมซาร่าแล้วครับฝั่งขวาโมเมดซาร่า โมเมดไม่มีเพื่อนเติมมาต้องตักมาจังหวะนี้มองออกไปแม็กไว เป็นบอลของแมนยูครับ มาคาเลฟอร์ดออกที่บูโน่แฟนเดสจ่ายมาที่ลาสมุดฮอยลุนลาสมุด ผู้เล่นหน้าจับตามองฮะ ในเกมนี้ครับโมเมดซาร่า เพื่อนที่รับชมอยู่อย่าลืมครับฝากไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจเราทำคลิปต่อไปด้วย ในการจำลองแมตช์และพากย์บอลจังหวะนี้ในกรอบเขตโทษของคริสเตียนเล็กเซนแมนยูคริสเตียนยิงติด super save เล็กซอนเขี่ยออกมา บอลของแมนยูครับโอ้โหจังหวะเมื่อสักครู่ของคริสเตียนเล็กเซนโล่งๆจ่อๆครับยิงไม่เข้า ยังได้ต่อเนื่องบุกต่อเนื่องมาที่ฝั่งขวาแอนโทนีซันโตสแอนโทนีย้อนกลับมาวันบิสก้าเติมมากลับไปที่บูโน่เท้าซ้ายยิงติดอีกแล้วครับโอ้โหและจอห์นเบเกอร์วันนี้ เหนียวเหลือเกิน โอกาสครั้งที่3ของครั้งที่4ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ ยังไม่ผ่านมือเล็กซอนเบเกอร์ โอ้มือขวาปัดออกไป ภาพจาก HyperMotion ฮะเมื่อสักครู่ คมชัดมากฮะ เป็นลูกเตะมุมของ ทีมเยือนครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดโดยบรูโน่ แฟร์นันเดสบรูโน่ เปิดขึ้นมาใน กรอบเขตโทษมีลิซอนเบเกอร์ออกมา
Over it comes.
ตัดบอลไม่ได้
Well held from the corner. An assured piece of goalkeeping.
ลิซอนเปิดขึ้นไปโมซาร่า มองย้อนกลับมาเอาบอลมาเข้าทางแมนยู แอนโทนีจ่ายไปที่ลัสมุนฮอยลุนจับตัวยิงลูกนี้
Having a try. He went for power and got plenty of it, but it's whistled over the bar.
ข้าม คานครับ ครั้งที่ 4ครั้งที่ 5 ของแมนยูครับยังไม่เป็นประตู ครับตัวยิงลูกนี้ก็ไกลเกินไปหน่อยฮะ ลัสมุดฮอยลุนครับ ตั้งเตะขึ้นมาลิเวอร์พูล มาที่โรเบร์ตสันฝั่งซ้ายฮะ โรเบร์ตสัน จ่ายมาที่แม็กอลิสเตอร์จ่ายติดวันบิสก้าครับ
McAllister. Untidy possession there.
แมนยูได้บอลของคืนกลับมา
Aaron Wan-Bissaka.
แม็กควายขอบอลยังไม่ให้มาที่วันบิสก้าฝั่งขวาตากไป ที่แอนโทนีซานโตส
Could turn out to be a really good ball.
แอนโทนีมงกลับไปที่บูโน่บูโน่ก็เป็นโทษลัสมุดฮอยลุนยิงจังหวะนี้ผู้ตัดสิน
Fernandez. And that's been ruled as offside.
ผู้ช่วยผู้ตัดสินยกธงล้ำหน้าหรือเปล่า ล้ำหน้าครับจังหวะเมื่อสักครู่ ล้ำไปแค่หนึ่งท่อนขา หนึ่งท่อนขากับหนึ่งท่อนแขนครับ VAR จาก FC24 ครับไปฮะ มาดูกันต่อครับโอเอนโดตรงกลาง วันนี้กองกลางตัวรับของลิเวอร์พูลเป็นเอนโดละ
Andy Robertson.
ส่วนกลางลูกก็เป็นแม็กอลิสเตอร์กับโซบอสไล เอนโดโดนเสียบบอลข้างเป็น ลูก
Good strong tackle to clear the throw in.
ทุ่มของ ลิเวอร์พูล จานมีบอล2ลูกในสนาม เดี๋ยวรอก่อนเตะบอลแม็กอลิสเตอร์เตะบอลออกไปก่อน โอเคทุ่มได้ รูปเกมก็ดูจากสายตาเป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับได้ของบอลมากกว่าจังหวะนี้เสียบฟาวล์
And the ref will surely take action.
ใบเหลืองหรือเปล่า ใบเหลืองหรือใบแดง ใบเหลืองนะคิดว่า ใบ เหลืองครับคริส
And that is a caution.
เตียนอีริกเซน โอ้โหจังหวะนี้ไปเสียบแรงฮะ มีภาพช้าหรือเปล่ามาดูภาพช้าครับ ดูภาพช้าจังหวะนี้โอ้โหก็อ๋อเสียบด้านหน้าครับจาน ถือว่า ปกติฮะในการเสียบไม่โดนบอลด้วยใบเหลืองแรกครับของเกมนี้ มีเทรนต์ยืนอยู่ที่บอล เทรนต์ออกมาที่โซบอสไลโซบอสไล
Making good progress here.
มาเพื่อนดาวินนูเนสดาวินวันนี้ของหน้าตัวเป้าเป็นดาวินนูเนส โซบอสไลมีพื้นที่ในกับตัวตอกส้นไม้แม็กอลิสเตอร์ยิงติดเลนเลิฟโอ้โห เมื่อสักครู่โซบอสไลไม่ยิงเองครับ
Rashford.
รอเพื่อนจ่ายให้แม็กลิสเตอร์ยิงไปก็ติดจังหวะนี้
Defender looks on here.
แมนเชสเตอร์จะสวนกลับมาที่ลุคชอแบ็กซ้ายเติมรับในกรอบเขตโทษลุคชอยิงติด
Options available. What a chance! It might still happen.
อลิสัน เบเกอร์มงสัตมา
And away, they've got it clear.
จังหวะ2 เป็นแม็กทอมแม็กทอมมาที่แรดฟอร์ดลาสมุดลุนฝั่งซ้ายลาสมุด ย้อนกลับมาลุก
Eriksen.
เอลิกเซนลุคชอใน กรอบเขตโทษเสียบอลให้ลิเวอร์พูล
And the attack is over. Really good defending.
ผ่านแล้ว 30 นาทีครับคู่นี้สกอร์ยัง0-0จะสวนกลับไม่ผ่านคริสเตียนเอริกเซน ยังเป็นบอลของแมนยูครับ
United moving forward with options available.
ลุคชอฝั่งซ้าย ลุคชอกระชากมาไม่ผ่านเท นอเล็กซานโดโนมาที่โมซาลา
Liverpool have it back now.
โมซาลาฝั่งขวา โดนผู้เล่นแมนเชสเตอร์ประกบ2คนยังพาบอลมาได้จี้ขึ้นมา เลี้ยงขึ้นมาฝั่งขวาเลี้ยงขึ้นมาเลี้ยงมาเลี้ยงมาตรงมุมธงตรงมุมธง เลี้ยง มาให้คริส
Possession looks just at the point of something happening.
เตียนเอริกเซนครับ เป็นบอลของแมนเชสเตอร์จ่ายขึ้นมาที่บูโน่ บูโน่สวนกลับไปที่ลาสมุดฮอยลุนฝั่งซ้ายลาสมุดจี้กับมาติบมาติบออกมา
Scott McTominay.
ลาสมุดออกมาที่แม็กทอมแม็กทอมจ่ายติดวนกิฟันได วนกิฟันไดสวนกลับมาจ่ายทะลุช่องติดคริสเตียนเอริกเซน
The ball back with Manchester United now.
บูโน่ เทียนที่ซันโตสฝั่งขวาเปลี่ยนฝั่งมั้งครับจ่ายติด ล็อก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  ไปที่แม็กทอมฝั่งซ้ายมาคัสแรดฟอร์ดมีพื้นที่ครับมาคัสจี้มาได้กับโทษมาคัสแรดฟอร์ดมาคัสยิงเองโอ้โหจะรีบยิงไปโอ้จังหวะนี้
Rashford. Oh, just can't quite keep it down, the goal kick.
ลูกชอม งครับบอล ข้ามคาน
Well, it's a good ball in.
โอ้โห ต้อง
It's begging for someone to get on the end of it.
ย้อน กลับมาดู จังหวะมาคัสแรดฟ
Just unable to control the header in the end.
อร์ดครับมุมไม่มีครับ ดันทุลังยิงครับไม่เป็นประตู ถ้าจ่ายให้เพื่อนเมื่อสักครู่อาจจะได้ลุ้นมากกว่าฮะ แล้วก็ลูกชอจังหวะเมื่อสักครู่ซ้ำก็หม่งข้ามคานครับ บอลออกหลังเป็นลูกตั้งเตะของลิเวอร์พูลโดยลิกซอนเบเกอร์ ครึ่งแรกนี่ดูจากสายตาครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีโอกาสบุกมากกว่าครับ ทางด้านเจ้าบ้าน ยังโอกาสน้อยครับ
Alexis McAllister.
แต่สกอร์ตอนนี้ยัง0-0แม็กอลิสเตอร์แม็กจ่ายมาที่ลุยดิอา ร์ล้ำหน้าครับ
And that has been flagged for offside.
มาดู VAR เช็คล้ำหน้า
The situation here, he had another
บอลออก จากเท้าแม็กอลิสเตอร์และตำแหน่งของลุยดิอาร์
time to get back into position.
ล้ำไปครึ่งตัวครับ ตรงกลางพอดี เช็คล้ำหน้าไปครับ ลูกตั้งเตะขึ้นมาโดยแฮร์รี่แม็กไกว เปิดเข้าไป ลาสมุนฮลุนเอาบอลลงไม่ได้เป็นบอลของลิเวอร์พูล ดาวินนูเนส ต้องมาเชื่อมเกมต่ำนะฮะกองหน้าตัวเป้า
Luis Diaz.
ลุยดิอาร์จ่ายทะลุช่องมาให้ที่แม็กอลิสเตอร์หลุดไปแล้วครับแม็กอลิสเตอร์แม็กอลิสเตอร์ยิงเท้าซ้ายโอ้โหโอนาน่าพลาดครับจังหวะนี้
Longing for.
เรียบร้อยครับ
Listen to that.
ลิเวอร์พูลขึ้นนำแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปแล้ว1-0ครับโอกาสไม่มีมี นานๆมีทีก็ เรียบร้อยครับสกอร์ จังหวะนี้ต้องมาดูภาพช้าโอนาน่าพลาดหรือเปล่าฮะ
Well, here we can see it again.
แม็ กอลิสเตอร์หลุดมาตรงนี้ครับเท้าซ้าย
So cleanly,
หน้ากรอบเขต
perfect contact, and the keeper never really had a chance.
โทษ โอนาน่าน่าจะรับได้แต่ไม่รับไม่ได้ครับมาดูภาพช้าโอ้โหไม่พุ่งฮะเจ้าตัว พุ่งแล้วหรือพุ่งไม่ทันครับ บอลก็ไม่ได้ห่างตัวมากฮะ แม็กอลิสเตอร์อเล็กแม็กอลิสเตอร์อเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ ชื่อยาวเหลือเกิน เบอร์ 10ครับ ลิเวอร์พูล1แมนเชสเตอร์ 0ครับ
And we're back underway at 1-0.
ก่อนหมดเวลาครึ่งแรก บุกทั้งเกมทำประตูไม่ได้ลิเวอร์พูลมาทีเดียวตุ้มเป็นประตูครับ
Wan-Bissaka.
มันเบสก้าจานฟาว
Well, certainly wasn't a clean tackle.
ลุยดิอาร์ ใบเหลืองครับ
Might go in the book here. And the referee has gone to his pocket for the card.
ลุยดิอาร์ โดนใบเหลืองครับลิเวอร์พูล
It's a yellow all day long. It's a good decision by the ref. He had a really good view of the challenge too.
ดูภาพ ช้าโอ้โห บอลไม่โดนครับจังหวะนี้ สอยเท้าหลังครับ ลูกตั้งเตะขึ้นมา จากวานบิสกะ เราจะเล่นสั้นทดเวลาครึ่งแรก3 นาทีครับ เปิดขึ้นไป ลิเวอร์พูลเก็บบอลได้ลุยดิอาร์ ที่ดาวินนูเนสลุยดิอาร์ดาวินนูเนสเล่นการตักมาอีกแล้วครับแม็กอลิสเตอร์เติมขึ้นมา
Need to get tighter here.
ฝั่งซ้ายแม็กอลิสเตอร์เปิดติดบอลบิสกาเป็นลูกเตะมุมก่อนหมดเวลาครึ่ง
Corner now then,
แรก
and a good chance to go further ahead.
โอ้ก่อนหมดเวลาครึ่งแรกเป็นลิเวอร์พูลฮะที่ได้บุกมากกว่าจังหวะนี้มาดูภาพช้าครับนี่ครับบอลไม่ได้ห่างตัวแล้วครับโอนาน่าไม่ยอมพุ่งครับ จังหวะนี้ บอลไม่ละห่างตัวมากครับ พลาด ลูกเตะมุมโรเบอร์สัน เปิดเข้ามาในกรอบโทษขึ้นมงซาร์มานแมนเชสเตอร์เจ็ด
Corner is fired in. Defensive job done for now.
ผู้ตัดสินเป่า นกหวีดจบ
The first 45 minutes have come and gone here at Anfield.
45 นาทีครับครึ่ง แรกลิเวอร์พูลนำแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยสกอร์1-0ไป รอรับชมครึ่งหลังกันต่อนะ
And of all the players we're watching today, would you agree that he'd certainly get good marks so far?
Yeah, and I'm sure the manager will be delighted with him. He'll have drilled that into them, keep focused and keep playing through to the whistle. And it's certainly put them in a good position to go on and win this now.
ขอต้อนรับเข้าสู่ครึ่งหลังครับการจำลองแมตช์ ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกฮะ
United behind then as the second half starts.
ลิเวอร์พูล พบกับแมนเชส เตอร์ ยูไนเต็ดเป็นการ
Can they mount a response in the next 45 minutes?
จำลองแมตช์และภาพบอลผ่าน FC 24 ใน PlayStation 5 ครับ วันนี้เริ่มเกมมาเป็นลิเวอร์พูล
Allowing space and he's finding it.
ได้ครองบอลดาวินนูเนสในกรอบเขตโทษจังหวะ ฟาวล์ครับลูกฟรีคิก
Free kick given here, and a real chance to threaten the goal.
เริ่มเกมมาไม่ถึง 2 นาทีครับลิเวอร์พูลได้ลูกฟรีคิก เพื่อนๆที่รับชมก็อย่าลืมครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง YouTube เม้งเล่นเกมด้วยแล้วก็ เป็นการจำลองแมตช์ขึ้นมาให้เพื่อนรับชมความบันเทิงเท่านั้นนะครับผม FC ที่ติดตามช่องเราคู่นี้เชียร์ทีมไหนฮะสามารถเม้นกันเข้ามาได้ครับดาร์บี้แมตช์ฮะแดงเดือดด้วยคู่นี้ครับ ตัวเป็นแดงเดือดในบ้าน ของลิเวอร์พูลลูกฟรีคิกของเทรนต์อเล็กซานเดอร์โนมีโมซาลายืนเทรนวิ่งมาหลอกโมซาลาหลอกจ่ายมาที่ดาวินนูเนส ยิงติดลูกชอ
They can't get it through.
หลอกกัน2จังหวะครับเมื่อสักครู่ ยิง อีกก็
And the shot thwarted.
ฉลับออกหลังเป็นลูกเตะมุม
It's a corner. Maybe the chance to get their noses even further in front.
งานเปลี่ยนตัว ครับทาง แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดบรูโน่ออกครับส่งเมสันเมาส์ลงมา วันนี้บรูโน่กัปตันทีมเราก็หายไปจากเกมเช่นกันนะ ส่งเมสันเมาส์ลงมาครับตำแหน่งแทนตำแหน่งครับ ของกลางตัวรุก
And they've gone with the short one.
ลิเวอร์พูลเตะมุมเล่นสั้นออกที่ลุยดิอาร์
And a cross that could be dangerous.
เปิด เข้าไปมงซาลไปเมสันเมาส์
Unable to find anyone with that.
โรเบร์สันเก็บบอล ฝั่งซ้ายโรเบอร์สัน จ่ายมาที่ดาวินนูเนส
Nunez.
ดาวิน ยิงติด
The effort shut out.
ยังได้อยู่ที่ลุยดิอาร์ในกรอบโทษจ่ายมา ที่ดาวินนูเนสยิงติดโอนาน่า
Gets it back.
super save
More than ready for it.
โอนาน่าเปิดขึ้นมา
Well, what a save that was. And it really had to be made, didn't it?
บอล อยู่ที่ มาคัสแรดฟอร์ด ครับ
Just to keep this game competitive.
จ่ายทะลุช่องมามาคัสแรด ฟอร์ดฝั่งซ้าย
I'm sure they'll kick on from here now.
กระชาก มาคัสแรดฟอร์ดมาคัสล็อกไปในกรอบโทษลัส มุดยิงติด super save อลิ
Nice chance here. The keeper more than equal to it.
สันเบเกอร์บอลยังไม่ออกเทนเคลียร์ขึ้นมา อาโนเคลียร์ขึ้นมาดาวินนูเนสเก็บที่โมซาร่า
Salah.
บอลอยู่ที่โมซาร่า
Szoboszlai.
โซบอสไล ดีเอน โด
Wataru Endo.
เริ่มเกมครึ่งหลังมาเป็นทางด้านลิเวอร์พูลครับดูดีกว่าฮะ
McAllister.
การแก้เกมของเจนคอป จังหวะนี้ในกรอบประตูลุยดี
Nicely played through.
อาร์ตโอ้โหยิง
Well, not the easiest of saves, but you expected to probably stop that.
super save ของอังเดโอนา น่าครับเจ้าตัวเป่าปากครับไม่ได้ประตูที่2แมนยูรอดไปครับ จังหวะนี้ลูกเตะมุมโอ้โหจังหวะเมื่อสักครู่สวนกลับขึ้นมาของลิเวอร์พูลน่ากลัวเหลือเกินครับ ได้โอกาสจบด้วยฮะแต่เอานี้เควินดีบอยหรือเปล่าเนี่ย แต่เจออังเดโอนาน่าปฏิเสธไปจังหวะสู้มาเตะมุม
And it's a short one.
ลุยดิอาร์ตอีกครั้งลุยดิอาร์ตโดนกับคริสเตียนเล็กเซน
Sloppy in possession.
จ่ายมาที่โอนาน่าออกไปที่วันบิสกะ ฝั่งขวา โอ้นี้ ในสนามโอลด์แทฟฟอร์ดครับโอ้โหกองเชียร์
Scott McTominay.
ผู้ คนที่เข้ามาชมคึกคักครับ
Antony.
บรรยากาศคึกคักครับดู จังหวะนี้แมนยูสวนกลับมาที่แอนโทนีซันโตสกระชากผ่านไป
Antony.
แล้ว 60 นาที
Now he needs a good ball in.
สกอร์ยัง1-0ย้อนกลับมาที่ แม็กทอมยิงเท้าซ้าย
McTominay.
super save อลิสันเบเกอร์ครับ
Manchester United down by one.
เจ้าตัวเสียดายเท้าซ้ายยิง
Looking for inspiration from this corner.
ไกลเหลือเกิน ว่าจังหวะนี้ไกลครับ กรอบเขตโทษเท้าซ้ายยังแน่นหนักครับ เป็นลูกเตะมุมของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด มีมาคาร์เรฟอร์ดครับยืนกับแอนโทนี ภาพจาก FC 24 ครับ สวยสดงดงาม เล่นสั้นหรือเปิดเล่นสั้น มาที่แอนโทนี
And they go short with the ball.
ซานโตสแอนโทนีล็อกหลบโซบอสไลน์ออกมาในกรอบเขตโทษเท้าซ้ายมาที่ลัสมุดฮอยลุนปั๊มบอลเสียบอลให้ลิเวอร์พูลมาติบ ที่เอน โด
Wataru Endo.
โมซาลา
On to Salah.
ย้อนกลับมาที่เทนเลกซโดจ่ายทะลุช่องเอนโดเติมมาแล้วครับฝั่งขวามีพื้นที่ยาวๆ
Liverpool exploiting the space on the flank.
ครับเอนโด ลิเวอร์พูล
Looking to create an angle.
โอ้โหจ่ายติดแม็กไกว แมนยูสวนกลับเช่นกัน มาที่แอนโทนีซานโตสลัสมุดฮอยลุน
Rashford.
ย้อนกลับมาคริสเตียนเล็กเซน คริสเตียนบางบอลมาที่แรดฟอร์ด
Christian Eriksen.
เล็กเซนเติมคริสเตียนเล็กเซนครับ
Edging ever closer to goal here.
คริสเตียนล็อก ใจมาลัสมุดยิงโอ้โห
Looking to cut inside. The goalkeeper does what he's there to do.
อเล็กซอนเบเกอร์เหนียวอีกแล้วไม่เข้าครับ
The pass was read and the ball has changed hands.
เป็นบอล ของลิเวอร์พูลส่วน กลับดาวินนูเนส ออกที่แม็กลิสเตอร์ ครับวันนี้ยิงให้ลิเวอร์พูลขึ้นนำแมนยูครับ1ลูกครับวัน นี้
Mohamed Salah. Perfectly anticipated, really well worked.
ขอย้ำนะครับ จำลองแมตช์ขึ้นมาและพากย์บอลให้เพื่อนๆรับชมผู้ความบันเทิงเท่านั้นไม่มีผลส่งกระทบต่อสถานการณ์จริง
Harry Maguire.
หากผิดพลาดประการใดขออภัยด้วย พูดผิดพูดถูก
Can he get onto this?
ก็คอมเมนต์มา แนะนำติเตียนกันได้นะครับผมจังหวะนี้ ฝั่งขวาแอนโทนี
Play on is the referee's call.
ซานโตสแอนโทนีเยาะตักมาใน
Nice possession. Can they get a chance to equalise?
เมสันเมา ท์ยิงเท้าซ้าย super save อีกแล้ว
That was seen all the way, and the save is made.
โอ้นี้อเล็กซอนเบเกอร์เซฟไปกี่ครั้งเนี่ยนับได้ไหม ประมาณ 7-8 ครั้งแล้วนะ
Joel Matip.
เอลิสันเบเกอร์
And played back to Alisson.
เปิดขึ้น มา
Hard work gets rewarded as the ball goes astray.
ลินเดเลิฟบอลลง ลินเดเลิฟจ่ายมาที่คริสเตียนเล็กเซน ที่แรดฟอร์ด
This looks promising for United.
เล่นกับแม็กทอมลาสมุดฮอยลุนย้อนกลับมาแม็กทอมจ่ายไปที่แรดฟอร์ดโดน
Rashford. And unable to retain possession.
มาติบเคลียร์บอล เป็นบอลของลิเวอร์พูลโมเมนต์ซาร่าจ่ายทะลุช่องมาที่ดาวินนูเนส
Nunez.
ดาวินผ่านไปแล้วกี่นาทีเนี่ย
Dominic Szoboszlai.
ดาวินนูเนสดาวินล็อก ผ่านไปแล้ว 77 นาทีครับสกอร์ยัง1-0จังหวะนี้เสียบอ้าวแมนยู
Darwin Nunez. United recovering possession well.
เอาไปปั๊มบอลเสียกันเองครับเป็นบอลของลิเวอร์พูลโซบอสไลออกไปที่แม็กลิสเตอร์โดนลูกชอ ปั๊มบอลออกไปที่ เมสันเมาส์จ่ายขึ้นมารัตมุดฮอยลุนเมสันเมาส์อีกครั้งเมสันเมาส์ ฝั่งขวาครับเติมมาแล้วครับวานบิสก้าวานบิดย้อนกลับมาแอน
Antony. And a real sense of urgency here. Could they equalise from this?
โทนีซานโตสจ่ายติดเอายังเข้าบอลมาเข้าทางคริสเตียนลิกเซนยิง
Mount, can he finish?
super save มงสกัดมาลิเวอร์พูลจังหวะ
Still danger here.
นี้ฟาว
The game stops with the award of a free kick.
น่าจะเป็น ลิเวอร์พูลได้ฟาวครับในกรอบเขตโทษมีการเปลี่ยนตัวฮะ เอนโดออกวัตลุเอนโดส่งโคนาเต้ลงมาแล้วก็ ทางด้านแมนเชสเตอร์ครับลาสมุดฮอยลุนออกส่งแอนโทนีมาเซียล เวลา 8 นาทีสุดท้ายครับ กองหน้าจากฝรั่งเศส มาเซียวฮะ ทำอะไรได้หรือเปล่ามาลุ้นกันกับเวลาที่เหลือ
Nunez. Approaching the final whistle now, and the hosts hold sway.
โซบอสไล
That clock can't go fast enough for them.
ที่โม ซาลา ย้อนกลับมา
Well, this has been a really close encounter, and I'm sure they'll feel a bit fortunate to be up, but it's now about seeing the rest of this game out.
อาโน ไอโมซาลา ทะลุขึ้นมาแล้วครับเล่นวันทูจังหวะสักครู่เทนอเล็กซานโดโนอาโนเจอกับ ลินเลิฟลูกชอกได้บอลสวนกลับมาที่แม็กทอม
Now there could be a chance to counter.
จ่ายให้เมสันเมาท์ทะลุช่องมาที่มาคัตแรดฟอร์ด กระชาก หนีมาติบ
Can they take advantage?
มาคัตจ่ายให้มาเซียวย้อนกลับมาโอ้โหแอนโทนี
Pulls it back. Anthony!
ซานโตสเอาจนได้ครับในนาทีที่
And there it is! All square in the derby.
87 ครับ
It always delivers.
แอนโทนียิงตีเสมอให้ แมนเชสเตอร์
Joyous scenes in the away end.
ยูไนเต็ด เป็นสกอร์1-1ครับโอ้โหกองเชียร์ตัวสำรองดีใจกันทั้งสนามครับ ก่อนหมดเวลาครึ่งหลังครับ แอนโทนีซาน โตเท้า
If we take a look at this again, he's done well, hasn't he?
ซ้ายครับสวนกลับมาลูกนี้ มาคัตแรดฟอร์ดมาที่มาเซียว
Got to the byline and had the vision to pick out a teammate.
จ่ายมา ที่โอ้โหยิงเล่น
And all the forward has to do is get on the end of it, which he does so well.
ทางครับเล็ก ซอนเบเกอร์ ขาตายครับเมื่อสักครู่
Really nice finish.
เท้าซ้ายโอ้ถือว่ามุมไกลอยู่ฮะจังหวะนี้ เจนคอบโอ้โหเจ้าตัว จะหมดเวลาอยู่แล้วครับ ลิเวอร์พูล1แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด 1ครับ
So it's one each as the game restarts.
ในนาทีที่ 87 ของแอนโทนีซานโตส เวลายังเหลือครับ
Diaz.
ยังมีให้ลุ้นกันต่อ ลุยดิอาร์สจ่ายไปที่ดาวิดนูเนสแมนยูได้บอล
Nunez.
แมนยูที่แม็กไกว ล็อกออกไปที่จ่ายมาที่ตรงกลางคริสเตียนเล็กเซนแม็กทอมขึ้นมาจ่ายคริสเตียนเล็กเซนครั้งคริสเตีย
Wan-Bissaka. Eriksen. Promising move this. A goal now would surely be the winner.
นยิงติด เป็นบอลของลิเวอร์พูลสวนกลับแล้วครับไปที่โกนาเต้
Be a chance to break here.
จ่ายทะลุช่องฝั่งซ้ายขึ้นมาแม็กลิสเตอร์ ทดเวลา4 นาทีครับครึ่งหลังแม็กอลิสเตอร์ในกรอบเขตโทษ
Really good break this.
แม็กอลิสเตอร์แม็กยอตักโมซาลาเรียบร้อยครับปูโกโก้โห
Put into the middle. It's a goal that has sparked huge celebrations.
นาที สุดท้ายครับการทดเวลาบาดเจ็บฮะโมซาลายิง ประตูขึ้นนำไปแล้วครับ2-1ครับช่วงทดเวลาบาดเจ็บครับโอ้โห จะจบอยู่แล้วฮะ
Well, here it is again, and it's all about the pace in transition.
มาดูภาพ ช้าครับขึ้นมาทางแม็กลิสเตอ ร์ตัก มาตรง
They were so quick to get out from the back,
กลาง โมซาลาตรงนั้นครับโล่งๆครับไม่มีใครประกบ
and it's intelligent movement and a strong connection to take it past the goalkeeper. It's a good finish, that.
เกม มาดราม่าตอนท้ายเกมครับ จะจบด้วยสกอร์1-1อยู่แล้ว แมนยู มาพลาดช่วงท้ายเกมครับ โมซาลา ในนาทีที่90ครับช่วงทดเวลาบาดเจ็บด้วยโอ้โห เกมนี้มีดราม่าช่วง ท้ายเกมครับ ลิเวอร์พูล2แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด1ครับ
So off we go at 2-1 now.
เรายังมี กรรมการน่าจะทดเวลาเผื่ออยู่ทดเวลา4 นาที ยังเหลือจังหวะนี้กระชากมาวานบิดซาก้าเอาขึ้นมามั่งวานบิดเปิดขึ้นไปแล้วก็ไปโทษมงซาลมา ยังเป็นบอลของลิเวอร์พูลเอ็นนันว่าผู้ตัดสินเป่านกหวีดจบ 90 นาทีครับ
Positives for them to take away,
ลิเวอร์พูลเปิดบ้านแอนฟิลด์
3 points.
ชนะแมนเชส เตอร์ยูไนเต็ดไป
Yeah, it was a close game, lots of energy from both sides,
ด้วยสกอร์ 2-1ก็หากผิด พลาดประการใดออกชื่อนักเตะคนไหนผิดพลาดขออภัย
evenly matched work rate, but they deserve the result overall.
มาณที่นี้ครับชื่นชอบอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง YouTube เม้งเล่นเกมสำหรับการจำลองแมตช์ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกและพากย์บอลไว้พบกัน EP ต่อไปโอกาสหน้าวันนี้ จากกันไปด้วยกองเชียร์ลิเวอร์พูลครับสวัสดีครับ